ข่าวด่วนกับทุกคน แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ส่งอะไรครับมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มจะมา unbox กล่องพัสดุครับ เป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งไม่ประสงค์ออกนามใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ และสิ่งนี้นะครับอุ้มอิ้มเนี่ย จะบอกกับทุกคนว่านี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับ ที่แฟนคลับเนี่ยส่งมาให้ และคุณแม่ท่านนี้นะครับ จะนำของสิ่งนี้ฝากอุ้มอิ้มไปนะครับ แจกแฟนคลับนะครับที่ไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันปิดฤดูกาลครับ ซึ่งท่านเนี่ยขอบอกยังไงก็ย้ำชัดเลยนะว่าแม่เนี่ยไม่ประสงค์ออกนามนะครับทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยใจสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดกันครับว่าคุณแม่ทำอะไรไปฝาก FC แฟนคลับ ด้านหน้าเวทีที่จะไปชมอุ๋งอิ๋งเนี่ยในวันปิดฤดูกาลบ้างครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยจะทำของสิ่งนี้นะครับไปหลายร้อยชุดมากๆ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับโอ้โห ตื่นเต้นจังเลยนะครับทุกคน คืออุ้มอิ่มอึ้งนะครับกับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือบางคนไม่ประสงค์ออกนามเลยนะครับ แล้วก็คือทำด้วยใจจริงๆ รักน้องด้วยใจจริง ๆนะครับ และคุณแม่นะครับไม่เปิดหน้าใดๆทั้งสิ้นเลยนะ คือคุยกับอุ้มอิ่มเนี่ยคืออุ้มอิ่มไม่ทราบแล้วก็ไม่รู้จักตัวตนท่านเลยนะครับ แล้วก็ หน้าซองก็คือไม่ได้เขียนชื่อใครมาทั้งนั้น นะครับเนาะส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อม ๆ กันเลยครับทุกคน ถ้าใครอยากจะได้นะครับของสิ่งนี้เนาะ ให้ทุกคนเนี่ยต้องไปรับหน้างานเท่านั้นนะครับ ต้องไปรับได้หน้างานเท่านั้น อุ้มอิ่มก็จะเอาไปแจกนะครับ ทุกคน อาจจะชวนน้องอิง ถ้าน้องอิงว่างนะครับ ก็ให้น้องเนี่ยมาช่วยเราแจกด้วย ซึ่งคุณแม่เนี่ยจะคือทำแบบหลายร้อยชุดมากๆ แล้วก็อยากจะให้คนที่แบบว่าเขาอะอยากได้จริง ๆนะครับ อุ้มอิ่มได้มีโอกาสนะครับ โอ้โหตื่นเต้นนะครับ ทุกคนคุณแม่ห่อมาแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นอะไรนะ ที่ทุกคนจะได้ในวันปิดฤดูกาลเอาอย่างนี้ดีกว่า ใครจะไปวันปิดฤดูกาลบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยครับ โหทุกคน น่ารักอ่ะ สิ่งแรกนะครับแทแดมนี่เลย นะครับโอ้โห เป็นถุงผ้าแบบนี้ นะครับ ทุกคนน่ารักมาก นะครับ อันนี้คือแฟนคลับน้องนะครับที่ทำมาให้นะครับ ทุกคนไม่ประสงค์ออกนามนะครับ และด้านใน นะครับ ในถุงผ้าไม่พอนะครับ ด้านในคือเป็นแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตคุณแม่ คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ และทำให้กับแฟนคลับน้องด้วยใจจริงๆนะครับ นี่เลยครับทุกคน โอ้โห ขนลุกอะนะครับ นี่คือเป็นเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็เป็นรูปน้องแบบนี้ครับทุกคน นี้นะครับ สวยงามมาก แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห สวยเนาะ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็เขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งคุณแม่นะครับทุกคนไม่ประสงค์ออกนามใดๆเลย ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ประสงค์ออกนามใดๆเลยนี้คือสั่งทำให้กับแฟนคลับน้องด้วยใจจริงๆ และคุณแม่ยังย้ำอีกด้วยนะครับว่าบางคนเนี่ยไม่มีเงินซื้อ ก็คืออยากจะให้คนที่แบบ ไม่มีต้นทุน ไม่มีทุนที่จะซื้อจริงๆนะครับ คุณแม่ก็เลยอยากจะให้อุ้มอิ้มเนี่ยเอาไปแจก ก็ทุกคนก็เดี๋ยวไปรอฟังกติกาเนาะหน้างานว่าอุ้มอิ้มจะแจกในรูปแบบไหนนะครับทุกคน โอ้โห สวยมากครับทุกคน เป็นถุงผ้าแบบนี้ แล้วคุณแม่ก็คือใส่เสื้อเอาไว้แบบนี้ครับทุกคน คือแค่ถุงผ้าก็คุ้มแล้วอะทุกคนดูดิ น่ารักมากนะครับ น่ารักสุดๆเลยนะครับ โอ้โห ขนลุกนะครับ ขนลุกมากนะฮะ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ที่คุณแม่แม่ฮักน้องอิงนะครับ ส่งมาให้ดูเฉยๆนะครับ ทุกคน อันนี้นะครับไปอันแรกผ่านไปนะครับ อันที่สองครับ ก็เป็นถุงผ้า โอ้โห ทุกคนแต่เป็นสีฟ้านะ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ โอ้โห เป็นสีฟ้าแบบนี้ครับทุกคน น่ารักมากนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับทุกคน แล้วก็ข้างในนะครับ ก็จะเป็นเสื้อแบบนี้เลย โอ้โห ทุกคนน่ารักมาก คุณแม่น่ารักมากจริงนะครับ นี่นะครับ เป็นสีฟ้าครับ สวยมากครับทุกคน สวยมากจริงๆนะ โอ้โห ทุกคนดูดิ คือคุณแม่เขาทำด้วยใจนี่เป็นเหมือนภาพวาดนะครับ สวยงามเนาะ แล้วผ้าแบบดีมากครับทุกคน เหมือนชุดกีฬา เหมือนเสื้อกีฬาเลยนะครับ ทุกคนดูดิ ให้ดูชัดๆนะฮะ สวยงามมาก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่ไปวันปิดวง เชิญชวนทุกคนไปวันปิดวงเยอะๆเลยนะ จะได้ไปรับของแจกจากอุ้มอิ่มนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่าหน้างานเนี่ยจะมีกติกายังไงถึงจะได้รับเสื้อตัวนี้ ก็ให้ทุกคนไปรอดูเอาว่าจะเป็นยังไงนะครับ คืออุ้มอิ่มเนี่ยมีแนวคิดแล้วแหละใช่ไหมครับทุกคนก็คือขอบคุณมากๆนะครับ แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคนที่เอ็นดูนะครับ แล้วก็รักน้องแล้วก็ให้อุ้มอิ่มเนี่ยเป็นสะพานเนาะเอาไปให้ทุกคนที่แบบอยากได้จริงๆครับทุกคนเนี่ยไปพร้อมถุงผ้าแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ทุกคนก็คือจะมีอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้โหอันนี้สวยจังเลยอะทุกคนดูดิโอ้โหน่ารักมากนะครับ ทุกคนดูดีน่ารักมากนะครับเนี่ยเขียนด้วยว่าเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง นะครับ สุดยอดมากๆทุกคนเชื่อไหมครับขอบอกนิดนึงนะครับว่าคนที่ทำของให้กับน้องเนี่ย คนที่เขาได้ลงมือทำเนี่ยเขาเป็น FC แฟนคลับน้องจริงๆเลยนะครับ เขาเป็น FC แฟนคลับของน้อง นะครับจริงๆเลยนะครับทุกคน แล้วเขาดีใจมากนะครับที่เขาเนี่ยได้ทำให้กับน้องอันนี้คือจะมีเสื้อสีฟ้ากับสีชมพู2ตัวนะครับ อยู่ในถุงนี้นะครับโอ้โหคุณแม่แพ็คมาแบบน่ารักมาก นะครับทุกคนเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะนะฮะ โอ้โหทุกคนสุดยอดมากๆเลยแล้วก็ของทุกสิ่งโอ้ทุกคนแค่ถุงผ้าก็คุ้มแล้วอะ แค่ถุงผ้าก็คุ้มแล้วเดี๋ยวอิมก็จะใส่ จะใช้เลยนะครับคุณแม่ฝากมาให้เนี่ยอิมก็จะใช้เลยนะครับ คือทุกคนถ้าใครได้ไปในงานนะครับไปรอลุ้นรับเอาเลยนะครับทุกคน และนี่นะครับโอ้โหอันนี้คุณแม่ฝากมาให้อุ้มอิ่มนะครับ อันนี้คุณแม่ฝากมาให้อุ้มอิ่มใส่ส่วนตัวเดี๋ยวอุ้มก็จะเดี๋ยวใส่ถ่ายให้กับคุณแม่นะครับโอ้โหน่ารักมาก เป็นกางเกงกับเสื้อนะครับน่ารักมากเลยนะครับเป็นคุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ โอ้โหหลายตัวมาก โอ้ขอบคุณนะครับคุณแม่ หลายตัวมากๆนะครับขอบคุณมากมายจริงๆนะครับ โห โอ้ยในขนลุกอ่ะน่ารักมากคุณแม่ทำไมส่งมาให้เยอะขนาดนี้ <laughs> ดูดิ นะครับอันนี้คุณแม่ส่งมาให้อุ้มอิ่มนะครับ โหน้ำตาจะไหลเลยอ่ะนะครับทุกคนก็ขนลุกนะครับก็เหมือนกับที่อุ้มอิ่มโพสต์ไปนะครับว่า รักไม่มีเงื่อนไขมีอยู่จริงนะครับทุกคนนี่แหละคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆนะครับ คือแฟนคลับของน้องนะครับทุกคนที่ทำให้กับน้องจริงๆโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรคุณแม่ไม่อยากโปรโมตตัวเองด้วยซ้ำว่าตัวเองคืออะไรนะครับ ว่าตัวเองคือใครอะไรยังไงแบบนี้ครับทุกคนคือน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวอิมนะครับจะถ่ายให้ทุกคนดูเนาะเอากล้องหลังถ่ายทุกคนดูแบบน่ารักสุดๆเลยอะนะครับว่าจะสวยน่ารักขนาดไหนนะครับ นี่นะครับทุกคนเป็นแบบถุงผ้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเสื้อแบบนี้เลยนะครับ น่ารักมากนะครับ น่ารักมากครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณแม่นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆก็แล้วกันนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาสุขภาพร่างกายมาก่อนเลยนะครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณที่รักน้องนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ รักคุณแม่นะครับ